สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้
เมื่อเมื่อนี้สิมาเฮ็ดหยังสาวนอม
อ สนองสิเก่งหน่อไม้เฮ็ดเก่งหน่อไม้ท่าแม่น้อยพ่อหวาน อันนี้การเม่นหน่อไม้
ตี
อันนี้พักพักที่ไม้
หน่อไม้
เอาขางไผ่ฮับเก่งหน่อไม้จ้า
สาวนอมอีหยังอันสีม่วงๆอะดอกไม้หยัง
ดอกพักริมไม้นี่ก็ห้องอ่ะ
ดอกพักริบไม้
โดย อันมาเบิ่งนำกันเลยเด้อจ้า
สาวนอมเจ้าเฮ็ดหยัง
จักหน่อไม้กำลังสิต้มแกงค่ะน้องนัทพ่อหวานทีเค
ตี
เพิ่นสิมาเยี่ยมเจ้ากับแม่เจ้า เพิ่นสิ เพิ่นสิพาไปลิ้นท่าพลังเด้อพี่น้อง
แม่น <laughs> สาวนอมเจ้าเฮ็ดหยังนี่ค่ะ
จักหน่อไม้สิแกงค่ะพ่อหวานกับแม่น้อยกับน้องนัท
ตี
จ้า น้องลุงเป็นมือกล้องให้เด้อจ้า
เพอเพิ่นสิพาไปท่าพลังพี่น้อง
จ้า
<laughs>
กินที่แล้วก็พาเดี๋ยวไปท่าพลังจ้า
สาวนุกเฮ็ดหยังฮะ
ไปไปไปเบิ่ง
สบายดี
เอาให้พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งดู
พี่น้อง จิ้มหอยนะจ้า
จิ้มหอยอยู่
แม่จ้า
จิ้มหอยฉันติ
แม่จิ้มหอยนะจ้า น้องลุงเป็นคน
จิ้มหอย
จับกล้องให้พี่น้อง
<laughs> จีจิ้มก้อยเฮ็ดหยัง
จิ้มหอยอัน
จิ้มหอยน้องลุงลืม
นี่ครับพี่
หา นอน้องลุงว่าว่าจิ้มก้อย
จิ้มหอยเห็ดจ้ามนะจ้า เจ้าอื่นเลย
บัดนี้ก็ได้เอาหน่อไม้ลงแล้วจ้า แล้วสะน้อมก็ได้หนึ่งข้าวอีกจ้าท่าพวันไม่น้อยจ้า
เออแล้วน้องบัดนี้ก็สิมาตำหยัง
ตำข้าวเบื่อ
ตำข้าวเบื่อ
แกงหน่อไม้
ตำ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้
จ้า
หน่อหน่อไม้หาต้มเลยเนาะ
จ้า อันนี้ก็แล้วเลยเด้อจ้าวันนี้
น้าหอย
ใส่น้ำจะนางมาใส่จ้า ตำข้าวเบื่อแกงหน่อไม้แล้วละจ้า
สนองเป็นหยัง
เสียนเอือบเฮ็ด จามหอยพี่น้อง เอือบแล้วก็สิจามต้มเรียบร้อยแล้วเฮ็ดเครื่องเคียงมันเอือบแล้วก็จามแล้วก็ปิ้งไข่แห้มๆแล้วก็กินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง
จ้างหอยเฮ็ด
กับเจียวส้มเฮ็ดเจียวส้มเจียวขิงนะ
เฮ็ดจ้างได้พี่น้อง
ขิงเขามีบ่
คือว่ามีนะ คือว่าคือแล้วพี่น้อง เก่งอยู่แล้ว
สนอนใส่น้ำตาลใส่แป้งนัวใส่ ใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่อันข้างนอกใส่เกลือนิดนึง เอาเกลือไม่ค่อยเนี่ยสนุกใส่ ผงชูรสยังไม่ได้ใส่เลยจ้า
เสียงเปิดไปหา เปิดเข้าไปต่อน้ำเปียกให้
เจผงชูรสสองช้อน เพราะว่า หอยหลาย สนอมจะบ่ใส่สีผสมอาหารเด้อเขาจะใส่สีผสมอาหารแล้วมันสิเป็นสีแซ่บเป็นตาแซ่บแต่สนอมบ่ได้ใส่สนอมสิ เฮ็ดแบบธรรมชาติเอาเลย บัดนี้ก็แล้วล่ะพี่น้องสนอมสิคน ขออนุญาตอนุญาตใช้มือเด้อจ้าสนอมถนัดมือ เพื่อ สนอมสิใส่มันเป็ดผงหน่อยหนึ่ง สูตรสนอมสิใส่เป็ดผงเลยจ้า เป็ดผงหน่อยนึง แซ่บ สำเร็จเด้อจ้า
สนอมเพิ่นจ้ามแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
จามหอยจ้า
จำหอยย่างกินกับตำ บ่แม่นเนาะกินกับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แล้วก็
ก็เฮ็ดน้ำจิ้ม
เฮ็ดเจียวส้ม เฮ็ดเจียวขิงนะจ้า
หอยมักหอยหน่วยใหญ่เนาะสนอม
แม่น
เสียบง่ายอ่อนพี่น้อง
แล้วก็สิต้มน้ำพี่น้อง เฮ็ดสองเมนู เป็นญาติเด้เพิ่นก็บอกเพิ่นโทรมาหาโอนแม่ว่า เพิ่นจะแกงหน่อไม้กับจามหอยเพิ่นว่าค่ะอันอื่นเพิ่นได้กินเบิดแล้วเพิ่นว่า มื้อเช้านี้ไปเก็บหอยแล้วบ่มีแล้วพาเดี๋ยวซื้อหอยเอาพี่น้อง ซื้อหอยเอาอัน สี่ถุง
แม่น้อยมาฮอดเลยเด้อจ้า
สบายดีจ้าพี่น้องฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแหละพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น่ะพอวันก็มาฮอดแล้ว
ฮอดแต่พี่น้องเลยเพิ่นจะจำห้อยขาย
กำลังสิแกงหน่อไม้
ทีมงานที่เพิ่นมาฮอดเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
นางใหญ่สาวผู้ไทยมากัน
ไปดีพี่น้องบนสุขุสุขคนเด้อพี่
เออนาง
จ้า
น้อง
ใหญ่สาวผู้ไทยบ่นี่
นี่แหละนางใหญ่สาวผู้ไทยพ่อแม่
โอ
พามายังว่าอยู่
้
สนอมจ้ามหอยถ่าเด้อพี่น้องก็สิต้มน้ำแกงหน่อไม้น้ำพี่น้องเอ้ยต้อนรับเพิ่นเด้อ
เป็นตาแซ่บเลยเนาะ
เงินมาเงินมา
สาวน้อมเฮ็ดหยังน้อ
ป้ามาบวบจ้า สิใส่อัน
เอาสแปงกะ
แกงหน่อไม้
มาตรฐานมือ บ่ายน้ำมันน้ำยาหน้า
สาวนอมพาแซบอะไรเนี่ย
อ่าเอ้ยน้อยลำอยู่ว่าโอ้ยอยากหอยเมื่อวานนี่ไป
เพิ่นหาหอยมามาอยากกินหอยว่ะ
ไปเมื่อวานนี่ก็บ่ได้เนาะเฮาไปดินบึงว่าเมื่อวานนี่
เออบึงว่ะ
เออเบิ่งว่างบ่
บ่มีหอยอ่ะ
มีได้เฮา
บอนเที่ยวบอนลิ้นน่ะ
เด้อพี่น้องเอาน้ำยานางลงนะจ้า
ก้อยสิปรุงให้เจ้า
สาวนอม
เออ
สาวนอมเอ้ยอันเฮ็ดกระต่ายอยู่ทางพี่เด้อ
ใส่ปลาแดกก่อนจ้าหม้อพดแล้วจ้า
ใส่ปลาแดกก่อนบ่เออเพิ่นยังใส่ปลาแดกเด้อพี่น้อง ทางนี้สอบติงเฮ็ดถ่าพี่น้อง
บ่เลย เอาพี่น้อง ใส่ปลาแดกจ้า
ปัญหาสว่าเราว่าเราบ่ได้
บัดนี้เราใส่หมดเลย เรียบร้อยละสนองก็ใส่เฮ็ดกระตั้นลงด้วยจ้า เออเพิ่นพริกอยู่ ให้แต่แขกพริกเด้อพี่น้องก็อยู่นี่
อ่ะซอยๆไป ซอยๆลงไป
ป้าแต่สิแซ่บ บ่รู้ว่าขนาด ใส่ผงชูรสจ้าสองช้อน ใส่น้ำตาล สอง
โอ้ยขอที่เอามาไว้อีก เด้อใส่อยากมาเอาไปสร้าง
ใส่หมักบวบเด้อจ้าแกงใส่หมักบวบแล้วก็ใส่ยอหมักบวบเด้อจ้า
ก็ได้แห้งน้ำเราเนาะเรามา
หม้อก็พดขนาดเลยพี่น้อง โอรัวอยู่เนาะแต่ที่แซ่บ ปลาแดกนี่มันแซ่บแล้วปลาแดกนี่แกงหน่อไม้ ปลาแดกเอามาแต่เฮือน ให้เพิ่นปลุกหนึ่ง
เฮ็ดเองบ่หรือซื้อ
อืมแม่เฮ็ดเอง
เออ
ปลาผดขนาด แล้วผักสะแงงจ้า เจ้าลูกจะคนจ้ะ
สาม
ยิงหนึ่งใส่หนึ่งบ่เออยิงสองใส่สองหนึ่งบ่
จะยิงหมดเลยเลย
โอ้สะอ่อนจ้ะเด้
สี่สาวทั้งเอาลูกอ่าเขาจะมาเลี้ยงเด้
อืมเจ้าบ่มีลูกยากก็จะเอาลูกมาเลี้ยงบ่ อืมเฮาก็ ปลาสุกขนาดได้ป่งแล้วบัดนี้พี่น้อง ป่งก็ได้พี่น้องบัดนี้ อันนี้ก็ หอยก็ซุสุกแล้วเนาะเพราะว่าต้มซุกก็ได้สาหมือกับเครื่องเคียงมันได้ซื้อ วันนี้ก็ได้ไปกินนำกันเลยเด้อจ้า จะ
สาวนอมเฮ็ดหยัง
สิตำเจียวส้มกินกับต้มหอยจ้า
ต้มหอยกับปิ้งหอยเด้อจ้ะพี่น้อง เพชรแจ่วส้มบ่แม่นแจ่วขิงขิงเฮาบ่มีเฮ็ดแจ่วส้มเอาเนาะ
ขิงบ่มีเฮ็ดเจียวส้มเอา
เบิ่งกันเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นกระล่นให้พี่น้องเบิ่ง
สำหรับคลิปนี้สำหรับขอลากันเลยจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สองสามน้องไปแซ่บเลยจ้ามันเกี่ยวกระตำเลยนะจ้า บ๊ายบาย